เขากล่าวว่าไม่น่าให้อภัยแก่ท่านอาจารย์ที่ไม่เชื่อในคำสอนของพระพุทธองค์ที่ได้กล่าวอ้างถึงอดีตชาติของสัตว์ต่างๆไว้มากมาย นี้มันเป็นอย่างไรกันครับ
คำสอนของพระพุทธเจ้าที่กล่าวถึงอดีตชาตินั่นก็มีบ้าง แต่ไม่ได้มากมายเหมือนคัมภีร์ชาดกที่ตกแต่งร้อยกรองกันขึ้นหนหลัง อดีตชาติ โดยทางเนื้อหนังตายเข้าโลงแล้วจึงเกิดอีกจึงมีเรื่องอีกอื่นอีกนั่นมันก็ เป็นเรื่องที่เขากล่าวไว้ก่อนพระพุทธเจ้านอกคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็มีในคัมภีร์อุปนิษัทของพวกพราหมณ์ก็กล่าวอย่างนี้ พระพุทธบริษัทอย่าไปผูกขาดออกมาเป็นของตนหรือเป็นของพระพุทธเจ้า มันจะเข้ารูปเดิมที่ว่าถ้าต้องการที่จะเกิดดี ก็ทำให้ดีทำอย่างนั้นทำให้ดีจะได้เกิดดี นี่ก็เรียกว่า เตรียม ชาตินี้ไว้สำหรับการเกิดดี แต่คำว่าชาติของเรามันละเอียดถี่ยิบกว่านั้นเกิดตัวกูครั้งนี้ ให้จดจำไว้ศึกษาให้ดีปฏิบัติให้ดี สำหรับจะมีผลดีแก่การเกิดตัวกูครั้งหลังๆวันหนึ่งวันหนึ่งเกิดตัวกูของกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็นับว่าชาติหนึ่งชาติหนึ่ง ในปีเดียวก็มีหลายร้อยชาติหลายพันชาติกว่าจะตายก็มีตั้งหลายหมื่นชาติเนี่ยเวียนว่ายหลายหมื่นชาติตามแบบนี้ แล้วก็จะพบความจริงที่จะหลุดพ้นออกไปจากวัฏสงสารได้ นั่นคำหลักที่ว่ามันเนื่องกันนี่เรายอมรับเกิดตัวกูชาตินี้มันก็มีผลเกี่ยวโยงไปถึงการเกิดตัวกูชาติหน้า คือครั้งหลังครั้งหลังเนี่ยการเกิดตัวกูของกูครั้งนี้จะมีผลเกี่ยวโยงไปถึงการเกิดตัวกูของกูครั้งหลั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 งซึ่งวันหนึ่งก็มีหลายหลายครั้ง ทั้งการที่มีผลกรรมสืบต่อถึงกันมันก็มีได้ พระพุทธเจ้า ท่านไม่คัดค้านไอ้ไอ้ไอ้เรื่องชาติหรือการ เวียนว่าย ในชาติตามแบบที่เขากล่าวอยู่ก่อน ท่านยอมรับมาเป็นคำสอนในพุทธศาสนานี้ก็เพียงแต่ว่าทำไว้ให้ดีจะได้เกิดชาติใหม่ที่ดี แต่ชาติชนิดนั้นมันยังไกลนักยังไม่เป็นปัญหามันมีต่อตายแล้วแต่ว่าไอ้ชาติที่เป็นปัญหาคุกคามอยู่เดี๋ยวนี้ที่นี่แต่ละวันละวันไม่รู้กี่ชาติเนี่ย ควรจะจัดการกันก่อน เพราะมันคุกคามเราเหลือเกิน จงทำให้การเกิดตัวกูของกูในครั้งนี้มีประโยชน์แก่การเกิดตัวกูของกูในครั้งหลังเนี่ยมันจะได้เป็นการเวียนว่ายที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น จนกว่าจะหมดปัญหา นั้นเราก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่อง เรื่องอดีตชาติหรือเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็เชื่อยิ่งกว่าเชื่อ แต่ต้องในคำอธิบายอย่างนี้ ไม่ใช่คำอธิบายเพ้อเจ้อไม่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นโทษเป็นภัยอะไร ใครจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยก็ไม่มีความหมายแก่เรา เอาต่อไปอีก